มีข้อมูลทราบปัญหาในพื้นที่ นะครับ คณะกรรมการชุดต่อไปก็จะต้องทำแบบนี้เหมือนเดิม นี่คณะกรรมการแต่ละชุดจะต้องเป็นลักษณะ โครงสร้างแบบนี้อันดับแรก นะครับของท่านเป็นได้กี่ปีแล้วปีนี้ปีที่2ใช่ไหมเดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่พอได้ใหม่ก็จะเริ่มมาแบบนี้มาชี้แจงว่าระเบียบกองทุนเราเป็นอย่างนี้ ข้อบังคับเป็นอย่างนี้นะมาทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์แต่ถ้าเราไม่ทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์เราทำแผนชุมชนก็ได้คือเราต้องทราบปัญหาจากชุมชนมาเพื่อเป็นข้อมูลที่อยู่ในหัวเราไว้เพื่อที่จะมาทำแผนและโครงการ ในการใช้งบประมาณนะ เมื่อเรา มีแผนมีโครงการในหัวเราแล้วมีในกระดาษแล้วนะครับจากนั้น เราเอาแผนนั่นน่ะหรือปัญหาที่เราได้จากการ ประชุมหรือประชาคมมาเขียน โครงการ เขียนแผนโครงการ นะครับเขียนยังไงครับมาดู วิธีการเขียนนะครับ วิธีการเขียน นะครับ การเขียนเนี่ยเขียนไม่ยาก นะครับ การเขียนโครงการนะครับมันมีทั้งหมด11ข้อ ข้อที่1ชื่อโครงการ นะครับท่านจะชื่อว่าอะไรที่มันอ่านแล้วดู อึ้งทึ่งเลย นะมันตรง นะแต่ถ้าเขียนแบบ โครงการ พัฒนาชีวิต เอ๊ะมันพัฒนาอย่างไงมันไม่ได้เจาะจงบางทีมันฟังแล้วมันกว้างเกินไปนั่นคือเราต้องเขียนโครงการชื่อโครงการนี้มาก่อนเลย แค่ผู้บริหารนะ จะดูแค่ชื่อโครงการเนี่ยอ๋อ ทำโครงการนี้เอง นะครับนั่นคือเราต้องคิดว่าโครงการนี้อะไรที่มันอ่านแล้วโดนใจอะนะเสร็จแล้วนะครับหลักการและเหตุผล ทำไมเราถึงทำโครงการนี้ นะข้อ2นะ หนึ่งชื่อโครงการสองหลักการและเหตุผลว่าทำไมต้องเขียนโครงการนี้ทำไมเราจะทำโครงการนี้ เพราะว่าบ้านเรามีไข้เลือดออก2ราย นะมีลูกน้ำเยอะ จึงได้จัดทำโครงการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกขึ้นนี่คือหลักการและเหตุผล3วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เนี่ย เราจะทำเพื่อใคร นี่วัตถุประสงค์เราจะทำเพื่อใครอย่างเช่นไข้เลือดออกเนี่ยจะทำเพื่อใครเพื่อ ประชาชนไม่มีโรคไข้เลือดออก ใช่ไหม แต่อันหนึ่งนะเราอย่าไปทำเรื่องของพิษสุนัขบ้าล่ะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อหมาไม่เป็นหมาบ้าไม่ได้เนี่ย <laughs> กองทุนหลักประกันสุขภาพเขาให้ทำที่เกี่ยวข้องกับคน นะ เกี่ยวข้องกับคนไม่ใช่โครงการฉีด วัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า วัตถุประสงค์เพื่อหมาจะได้ไม่เป็น โรคกลัวน้ำไม่ใช่นะไม่เอานะครับโครงการนั้นไม่ได้นะครับ อันที่สี่นะครับเป้าหมาย คือใครครับเป้าหมาย นะฮะจะทำปริมาณเท่าไหร่ ทำกับใครนะครับ อันที่สี่วิธีดำเนินการนี่แหละวิธีดำเนินการเนี่ยว่าเราจะทำยังไงบ้างขั้นตอนหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ย วิธีดำเนินการหนึ่งละ ประชุมก่อนละประชุมชาวบ้านสองสำรวจลูกน้ำยุงลายสามปล่อยปลากินลูกน้ำสี่ออกตรวจหมู่บ้านห้านี่คือขั้นตอนและวิธีดำเนินการ นะครับนะฮะ อันที่ต่อมานะครับระยะเวลา ทำงานแต่ละอย่างต้องมีระยะเวลากำหนดนะครับไม่ใช่ว่าโครงการนี้30,000โอ้ยทำ3 ปีกลัวแล้วตะเคียว่าได้เลยครับ นะโครงการแต่ละโครงการต้องอยู่ในปีงบประมาณนั้นๆหรือในปีรอบของเงินที่เราได้รับจัดสรรนะครับดังนั้นคือบางทีเนี่ยโครงการนึงก็ไม่น่าจะเกิน3 เดือน นะอย่าเกิน3 เดือนนะครับระยะเวลาอย่าเกิน3 เดือนนะครับเพราะถ้ายาวไปมันก็ไม่เหมาะนะครับ ต่อไปนะครับงบประมาณนี่สำคัญตรงงบประมาณเนี่ย ท่านจะไปใช้เอาอะไรมั่งคณะกรรมการทั้ง15 คนเนี่ยจะต้องมาดูมันใช้งบประมาณเนี่ยคนวิธีดำเนินการดีเว้ยงบประมาณมันจะไปทำอะไรมั่ง ไปซื้อ อะไรบ้างอ่ะ ไปซื้อปลาโอเค ไปซื้อเครื่องพ่นยุงเหรอ ให้ไหม คณะกรรมการบอกโอ้ยบ่คือหรอก โครงการเคยออกไปซื้อเครื่องพ่นยุงเครื่องละตั้ง20,000 กว่าบาท ซื้ออ่างได้ ซื้อปลาได้ ซื้อหัวอาหารปลาไว้สำหรับเพาะพันธุ์ไว้ใช่ไหมล่ะธนาคารปลาแต่ไปซื้อเครื่องพ่นเนี่ยคณะกรรมการโอ้โหเครื่องพ่นตั้ง 2-3 หมื่นเนาะตัดออกซะเครื่องพ่นอบตเขาก็มี อำเภอก็มียืมกันก่อนนะตรงนี้นะครับ ดังนั้นคืองบประมาณต้องดูความเหมาะสมท่านคณะกรรมการทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณในการ ตรวจโครงการต่างๆที่เขาเสนอมานะครับ อันนี้มาดูต่อไปนะครับผู้รับผิดชอบโครงการ ต้องมีว่าโครงการเนี่ย ใครรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบครับ ถ้าเขียนมาจากหมู่บ้านก็ควรที่จะให้ใครครับ พ่อผู้ใหญ่เนาะ หรือ รองพ่อผู้ใหญ่ก็ได้หรือใครก็ได้อะในหมู่บ้านเขียนคงเป็นผู้รับผิดชอบโครงการแต่ดีที่สุดก็คืออยากจะให้ใช้คำว่าคณะกรรมการหมู่บ้านจุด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  คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านโคกสูงนะครับ นะอันนี้ผู้เห็นชอบโครงการ ผู้เห็นชอบโครงการใครครับ จะเอาใครดี เสนอมา ผู้เห็นชอบ เอาใครดีครับ จะเอาใครดี นึกมาดิ เอาใครดีครับ อ่ะเมื่อกี้นี้ผู้รับผิดชอบคือคณะกรรมการหมู่บ้านต่อเพิ่มอีกอันนึงก็คือผู้เสนอโครงการ ผู้เสนอโครงการก็ให้พ่อผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเสนอโครงการเนาะ คณะกรรมการเขียนกันแล้วเนี่ยผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนเสนอโครงการ เสนอโครงการมาให้ทางคณะกรรมการกองทุน ผู้เห็นชอบน่าจะเป็นท่านปลัดเนาะ หรือท่านเลขา ดีไหม ดีนะท่านเลขาก็เห็นชอบโครงการนี้แต่ เห็นแค่เห็นชอบเฉยๆนะท่านปลัดแค่เห็นชอบมันก็สุดท้ายก็ต้องมีผู้อนุมัติโครงการ ผู้อนุมัติโครงการใครครับ ท่านนายกเป็นผู้อนุมัติโครงการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะอนุมัติโครงการได้ ผมเรียนไว้เบื้องต้นก็คือไม่ใช่ว่ามีงานบวชงานบุญแล้วก็ให้ท่านนายกเซ็นเลยนะไม่ใช่คณะกรรมการทุกคนต้องมาพิจารณาร่วมกันว่าโครงการเนี้ย โอเคไหม ดำเนินการได้ไหมอยู่ในระยะเวลากำหนดไหมใช้งบประมาณเนี่ย เหมาะสมไหม นะครับไม่ใช่ไปซื้อ พอดี ทำโครงการให้นั้นออกแล้วแต่จะไปซื้อไอ้สแลนมากั้นหน้าบ้านเพื่อกันปลาร้อน มันก็คนละเรื่องใช่ไหม นั่นแหละนะครับ นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ วิธีการประเมินผลหรือผลที่คาดว่าได้รับตรงนี้เราก็ไม่ซีเรียสนะครับไม่บังคับว่าจะมีหรือไม่มีนะครับแต่ในภาคบ่ายเนี่ยเดี๋ยวขึ้นคุยกันอีกรอบนึงซึ่งแต่ละกลุ่มนะครับจะได้ไปทำโครงการแผนงานโครงการอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือ ลักษณะของ โครงการที่ท่านจะได้เขียนนะครับ